กราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมนี่ก็อยู่ที่ช่อง Titan Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเอง วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะ ครับผมสำหรับโหมด
I'll leave you in the
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จื๊บ
I'm going.
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับโหมดที่มีชื่อว่าทยานลวงแหลงนั่นเอง ซึ่งโหมดนี้นั้นก็คือผมแนะนำวิธีการเล่นที่ให้มันง่ายๆที่สุดนะครับผม อันนี้ผมขอเป็น ยังไม่มีเพื่อนที่ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับโหมดทะยานลวงแหลกเนี่ยเมื่อเราเก็บกระเป๋าสามเกราะสองหมวกสองแล้วก็ปืน Gatling มาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นให้เราเนี่ยเก็บยามาเยอะๆเลยนะครับผม ซึ่งมันจะดีมากเลยอ่ะเก็บยาห้าล้านกล่องก็ได้ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว มาตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
Get it. And I'ma push, push, push it to the limit. Do it for the fame or the credit, but I'm gonna be the
เฮ้ยตรงนี้เขาเต้นอะไรด้วยเนี่ยอืม
I want it, then I'ma take it and I'm gonna make it.
เอ้ยเข้าร่วมอันท่าโคตรเท่อะ
I am courageous, I may just be the greatest alive. I become a sensation when the heroes arrive.
เฮ้ยกดอีกนิดอยากเข้าร่วมอ่ะ เอา กดเข้าร่วม กดเข้าร่วมไม่ได้อ่ะ คนที่ได้ชุด อึ๊บ นี่วงการอะไรวะเนี่ยโซโล่ด้วย
It is what it is, I'ma get it. Push, push it to the limit.
เหมือนผมมีท่าทางเลยเนาะแบบนี้เนาะเออก็เหมือนอยู่นะ ซึ่งโอเคทีมเราตอนแรกมีสามมีสองคนนะเพื่อนร่วมทีมแต่ตอนนี้มีสามแล้วโอเคเยี่ยมมาเลยเดี๋ยวเราจะลงกลางเมืองเป็นในส่วนของ เขตวิมาสกิละกันเนาะหรือคาตูดีนเดี๋ยวผมขอดูจำนวนคนก่อนนะครับ หลายคนเนี่ยบางคนก็ลงเขตวิมาบางคนก็ลงคาตูดิสติว่า ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ย ไปฟาร์มไกลๆจากรูแล้วกันเนาะ ไปฟาร์มตรงพีคนะครับผม กดโดดไปเลยไม่มีใครมีฟาราโก้เลยเหรอเนี่ยเหลือจะเชื่อนะครับผม ไอ้เพื่อนร่วมทีมเราไม่มีฟาราโก้เลยเนาะลงช้ามาก มาลงมาเจอรองเท้าเจ็ตจังหวะนี้โหเจอตั้งสองอันอย่างดีอ่ะอ่าฮะมารอบวันนี้คือเจอปืน Gatling ครับผมเหมือนพูดอะไรก็ไม่รู้ รองเท้าเจ็ตโอเคเพื่อนเก็บแล้วผมก็มีปืน Gatling นะครับผม ซึ่งไม่มี item อยู่เลยตอนนี้ไม่มียา ซึ่งวิ่งช้ามากนะ โหต้อง คือมึง มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เพื่อน ลาดเพื่อนเลย อันนี้ผมลาดเพื่อนนะ โหตายยากนะเนี่ย เออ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  โอ้ใจเย็นเว้ย มาเด้งซะเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บยาก่อนเนาะ โอเค ปืนกันเล่นไปปืนชาร์จได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม แต่ที่รู้ๆเล่นไปก่อนนะครับผม ฟาร์มฟาร์มไปก่อน ฟาร์มฟาร์มยาไป แตกหนึ่งมาถึงเพื่อนเราเนี่ยแตก เดี๋ยวจะเชื่อนะครับผม เพื่อนเราตายไปโอ้จะตายสองเลยเหรออีเวน ไม่มีหงอคงเนาะแถวนี้เนาะ บางคนก็เอาไว้แกล้งคนเนาะ ทางพุ่มไม้ โคตรปี ไอ้บ้านี่ โคตรเกลียดปืน Gatling เลยนะครับ ผมนี่โคตรเกลียดเลยนะท่านผู้ชมไอ้ปืน Gatling เนี่ย แหมกระโดดหน้าต่างก็กระโดดไม่ได้อ่ะ อืม
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
มาผมก็กระโดดถือ Gatling เนาะหืมเกมดีว่ะ ผมไปกินเห็ดสักหน่อยเนาะเราเจอยาหรือเราเจอเห็ดก็เก็บไปอ่ะ รองเท้าเท่นี่คือปืน Gatling นะครับผมนี่ปืน Gatling แล้วก็ดูรองเท้า รองเท้าก็เท่อยู่นะถือจัดว่าเท่อยู่นะครับผม ไหนดูซิในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้ก็มีเกราะสองรองเท้าเจ็ต มาแล้วก็เก็บปืน Gatling ต่อไปเลย โหดูเพื่อนเบอร์สองของเราดิดื้อดังอยู่แต่พีคนะครับผม
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ไม่แน่ใจว่าขาดของหรือเปล่าเนาะฟาร์มแต่พีค โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ยปืน Gatling เนี่ยเนาะ แต่มันแต่ปืน Gatling เนี่ยมันไม่ได้รัวเลยนะครับผม นั่นไงผมว่าให้เรียกเป็นพื้นที่ปลอดภัยนั่นไงเลือด
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
เลือดลดแล้ว ถ้าใครเจอสิ่งที่เรียกว่าที่อัพก่อนเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากเลยนะอืม เจอสองครั้งดีกว่าเยอะเลย มาตอนนี้ผมมีเกาะสามเป่าสอง เฮ้ยเป่าสามดิเฮ้ยโอเคมีมีดหัวตัดแทนที่จะเป็นกระทะนะครับผม มา เพื่อนแล้วก็นี่อยู่ตรงคีกอยู่แน่เนาะผมไม่แน่ใจว่าผมจะแพ้หรือเปล่านะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโอ้ปืน Gatling ถือช้ามากเลยนะครับผม ไข่วะนะ คือแบบท่านผู้ชมมันบินช้ามากเลยรองเท้าเจ็ตเอาดูพุงตัวเอง ตายเลย แต่คิวตายโดยปืนเก็ตเลยเอ้าไอคนนี้มีแค่ไม้เบสบอลนะท่านผู้ชม อ๋อคือไม่มีปืนใช่ไหม โอ้โคตรโง่เลยอ่ะไม่รู้อือหือไอคนอื่นมีปืนเหลือจะเชื่อนะครับผมอาตาย เออกว่าจะได้ปืน Gatling เหลือจะเชื่อ มาต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะได้อีกตาหนึ่งดีไหมท่านผู้ชม อืม เล่นโหมดทยานลวงแหลกอีกตาหนึ่งเนาะ ตอนนี้แรงแรงสี่สี่ผม อันนี้โกสามอันนี้เพชรดัมสามนะครับผมอืม มารอนานมาก
I'm fast. I'm really fast.
We all deserve.
It is what it is, I'ma get it. And I'ma push, push, push it to the limit. I don't do it for the fame or the credit, but I'm gonna be the realest of the year when I finish. I want it, I want it, and I'ma take it, and I'm gonna make it. Facing the haters, I will turn it to celebration. I am courageous, the pages be the greatest alive. I become
เฮ้ย อันนี้ยิงอยู่นะเนี่ย ติดอะไรวะ ติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าดิไอ้เวน
ตื่นตัวเข้าไว้
เออเขากดโอเคกันหมดเลยนะ บอกให้อยู่รวม
ตื่นตัวเข้าไว้
เขาบอกให้ตื่นตัวเขาเขาก็ยอมรับอ่ะ
อยู่รวมกันไว้
ถ้าผมบอกว่าอยู่รวมกันไว้ล่ะ ยอมรับกันอยู่บางส่วนนะ
ตื่นตัวเข้าไว้
โอเค อย่ากดเร่งความเร็ว แถวนี้มีหนึ่งถึงสองคนปะ แถวนี้น่าจะมีหนึ่งคนเนาะ มา เพื่อนเปิดไมค์ผมอาจจะไม่ได้ยินแต่ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินนะครับ
ฉันต้องการกระสุน
ฉันต้องการกระสุน กระสุนป้าบอะไรเรา
ตื่นตัวเข้าไว้
เออรู้แล้ว รำคาญแล้วเว้ย เริ่มรำคาญแล้วท่านผู้ชมผมว่าผมเริ่มรำคาญแล้วลงมาเกาะสอง GATLING ใครยิงวะนะโอ้โห เวน โหผมเกลียดมากเลยปืนเวนเนี่ย เฮ้ย ยิงหัวผมเหรอ กูตาย เฮ้ยมันยิงหัว GATLING ดึงหัวท่านผู้ชมเหลือจะเชื่อ ยังทำยังฟาร์มไม่เสร็จเลยอ่ะ แสดงว่ามันโลดักผมมันรู้ว่าผมจะมามันได้ยินเสียงเท้าโหเวเลย ก็เอาเป็นว่า ส องพันแล้วกันเนาะ
I'll leave.
ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ บ๊ายบา
I'll leave you in.
ยอย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยแล้วเราจะ
Don't underestimate me.
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายแหมไม่มีท่าบ๊าย
Don't underestimate me.
บาย ก่อนที่จะดูเนี่ยผมขอไปดูท่าบ๊ายบายก่อนนะมันอยู่ไหนวะท่าทาง เฮ้ย นี่ไง ท่าทางท่าทางบ๊ายบาย ไม่ อันนี้จะโอ้ยเวนนี่ อันนี้ท่าบ๊ายบายเนาะไงผู้อ่าบ๊ายบายอ่าทางนั้นก็บ๊ายบายแบบนี้แล้วกันเนาะ